30 ปีผ่านมาถามน้องเอ็ม
ค่ะ
พ่อหม่ำคนเนี้ยเขาเป็นพ่อที่เป็นยังไง
สำหรับเอ็มว่าคุณพ่อเป็นคนเข้มงวดโดยเฉพาะกับเอ็มนะคะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า1เอ็มเป็นลูกสาว2พอมีน้องชายปุ๊บเนี่ยเอ็มเป็นพี่สาวคนโตเขาจะเข้มงวดในเรื่องมารยาทตอนเด็กๆเข้มงวดเรื่องมารยาทมากพูดจาคะขาไปลามาไหว้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วเวลาทำอะไรต้อง
อืม อืม
คุณพ่อก็ชอบให้ปรึกษาคุณพ่อเคยมีบ้างบางครั้งที่แบบว่าโดนพ่อตีเอ็มโดนพ่อตีบ่อยมากค่ะ
อืม
เห็นพ่ออย่างนี้ตีเจ็บมากค่ะ
แต่เรา
เลือดซิบเลยอะ
ก็รู้สึกผิดนะไปตีลูกทำไม เหมือนคนรุ่นเก่าอ่ะ
อ่าเหรอ
ก็ต้องไปซื้อยามาทาให้ลูกอีกทาไปก็น้ำตาไหลไป
เอ้า โธ่
เรารู้สึกผิดมากนะไปตีลูกทำไมบอกลูกก็ได้มีครั้งหนึ่งที่ผมว่าที่ตังมันหาย500โทษคนในบ้านว่า ไอ้ตัวเมียผมเขาบอกว่าลูกไม่มีทางขโมยหรอกแต่ถ้าจะถามเอ็มว่าเอ็มแล้วเอาตังค์ไปไหม500แต่ขโมยตังค์500ไหมเอ็มก็ต้องตอบว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้เอาไป
อืม
เขาก็ต้องตอบแบบนี้อยู่แล้วแต่เราไม่ถามแบบนั้น
อืม อืม
ถ้าไม่มีตังค์ใช้ทำไมไม่บอกดีๆเลยไปหยิบตังค์ตรงนั้นมาทำไมลูกเขาเงียบเงียบพัฒนาใช่เลยสิ โดนเลย
อ๋อเหรอ
ก็โดนเลย3 ทีเลย
ซึ่งใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ตัวเอ็มเองอะไม่เคยเล่าให้พ่อฟังว่าลึกๆแล้วทำไมเราต้องขโมย
อืม
อ่า
คือตอนนั้นนะคะน้องมิกเริ่มโตแล้วแล้วคุณพ่อมีฐานะ
อืม
แล้วเราไปเที่ยวห้างด้วยกัน
อืม
ร้านมันอยู่ตรงข้ามกันร้านหนังสือการ์ตูนกับร้านของเล่นน้อง เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือการ์ตูนมากเลยค่ะแล้ววันนั้นก็ไปดูหนังกันน้องมิกอยากได้ของเล่นส่วนเอ็มขอ300จะไปซื้อหนังสือการ์ตูนพ่อก็เลยบอกว่าอู้หนังสือการ์ตูนมีเต็มบ้านเลยอ่านหมดแล้วหรอ
อืม
ก็ยังไม่ให้แต่พาน้องไปซื้อของเล่น 1,500 เฮียตัวละ 1,500 การ์ตูนเอ็ม300เราน้อยใจมาก
เนอะ
เราน้อยใจมากอันนี้ก็เลยเป็นบ่อเกิดของที่เราไปขโมยเงิน
ไปหยิบตังค์เพราะผมเป็นคนนับไปตลอดไงผมรู้ว่าตังค์ผมมีเท่าไหร่
อืม อืมก็ปรากฏว่าพ่อก็แบบเป็นคนที่แบบเฮี้ยบมาตลอดนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
มารยาทผมอยากให้ลูกมีมารยาทกับพวกคนอื่น
มาเน้นมารยาท อืมเห็นบอกมีช่วงหนึ่งพ่อลูกคู่นี้ไม่คุยกันเป็นเดือนเหรอ
คือตอนนั้นนะคะกำลังเริ่มวัยรุ่นแล้วตอนนั้นคือโดดเรียนทั้งห้องเลยค่ะไม่ใช่โดดเรียนเฉพาะเอ็ม และเอ็มมาแจ็คพอตเป็นคนแรกก็คือคุณครูโทรไปรายงานคุณแม่เป็นคนรับบอกว่าวันนี้บุษราคัมไม่มาเรียน คุณแม่เขาก็รู้แหละว่าเอ็มโดดเรียน
โอ้
ก็เรื่องนั้นก็จบเฉพาะตรงนั้นนะคะแต่เราเนี่ยโดดเรียนไปเอ็มไปดูหนังกับเพื่อนพ่อโทรมาเลยค่ะอยู่ไหนว้าวโอ้โห เหมือน
เรานั่งอยู่ในโรงหนัง
ใช่ค่ะเหมือนระเบิดลงแล้วแบบ มันเป็นหนังที่เศร้ามากลุงวีทีหนูไม่กล้าไปดูเรื่องนั้นอีกเลยหนูนึกถึงเหตุการณ์นี้ตลอดคือพ่อโกรธมากค่ะพอกลับมาบ้านปุ๊บคุณพ่อเขาไม่ตีแล้วไงคะ
อืม
ใช้วิธีลงโทษด้วยการคัดลายมือแต่เรารู้สึกว่าเราโตแล้วค่ะทำไมมา
ตอนนั้นชั้นไหน
ตอนนั้นเราอาจจะม .5 ม.5
ม .3
เอ็มจำได้
โอ้ ยมห้าโตแล้ว
ใช่แต่เรายังโดนทำโทษเหมือนกับน้องชายน้องชายก็โดนทำโทษคัดลายมือเหมือนกัน
คัดลายมืออืม
เอ็มก็เลยรู้สึกว่า ทำไมอ่ะเอ็มโตแล้วทำไมถึงเราถึงไม่มานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็เขียนจดหมายหนึ่งฉบับ
เอา
ระบายความในใจยาวมากกะว่า เออ จดหมายฉบับนี้แหละจะทำให้พ่อเข้าใจในมุมของเอ็มบ้าง
อืม
แต่ไม่เลยค่ะพ่อเขาก็มองในมุมของพ่อ
ก็เขียนจดหมายฉบับนั้นให้พ่อ
ใช่ค่ะ
อธิบายความไป
อธิบายความในใจแล้วก็คิดว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตพ่อก็เคยเป็นวัยรุ่นเหมือนเรา
อืม
พ่อก็น่าจะเคยโดดเรียนเหมือนเรามันเอ็มแค่คิดว่ามันเป็นรสชาติชีวิต
เพราะ ไม่ได้เรียนนะดิ
<laughs>
<laughs>
ก็เลยไม่ได้โดด
ไม่ได้โดดเรียนเพราะไม่ได้เรียนเลย
ไม่ พอไม่ได้เรียนเออเออเออ
ไอ้ที่เราคิดเนี่ยคิดว่าถ้ามีครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สอง
ถูก ถูกต้อง
ของ พ่อ
อ่า
แล้วเป็นผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ยโดดเรียนกับใคร
อ่า
โดดเรียนกับเพื่อนผู้หญิงหรือเปล่าแล้วโดดเรียนกับเพื่อนผู้ชายก็แง่แหละ
โดนหมด
โดน
หัว
อืม
หมดค่ะ
พ่อทุกคนแหละเป็นพี่พี่ก็ต้องคิดแบบผมนั่นแหละ
อืม โอ้โห
ลูกผู้หญิงอ่ะมันจะหนักกว่าผมด้วยซ้ำ
นี่ป่ะ <laughs> ไม่ถึงขนาด
ใช่ไหมเรา
<laughs>
นั้นปรากฏว่าเขียนจดหมายไปพ่อไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือพ่ออ่านแล้วพ่อยังไง
เหมือนกัน
พอพ่ออ่านแล้วพ่อก็คิดในมุมของเขาว่าทำไมเขาสอนเราไม่ได้
เออ
ทุกที่มีกฎระเบียบหมด
อืม
ทำไมเราสามารถเชื่อฟังคุณครูได้คุณครูบอกให้ทำการบ้านทำไมเราทำแต่ทำไมพ่อบอกเราถึงไม่ฟังพ่อ
ไม่ทำอืม
อันนี้ในมุมของคุณพ่อ
อ่า
แต่เราก็คิดในมุมของเราด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นนะคะเราก็จะเอาความคิดของเราเป็นที่ตั้งนี่แหละ
อืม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 
ก็งัดกันเลยค่ะ
เอาละ
กลายเป็นไม่คุยกันเลย
แล้วไม่คุยกันเป็นเดือนเหรอ
ไม่คุยกันเลยค่ะไม่คุยเลี่ยงกันไปเลยเอ็มถึงโรงเรียนปุ๊บเอ็มรีบขึ้นห้องเลยค่ะไม่คุยไม่อะไรเลย
ผมถึงบ้านผมเข้าห้องนอนเลย
<laughs> ลำบาก เหรอ
ถึงมาก็จะทำงานมันจะทำงานก็ไม่อยากคุยด้วยก็คุยแล้วคุยเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิมอีก
โอ้โห
แต่เอ็มกับพ่อนิสัยเหมือนกันหนึ่งเรื่องคือเวลาเราโกรธหรือเราโมโหเราจะไม่พูด เราจะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่กันนี่คือข้อเหมือนของเอ็มและพ่อ
อืม
เราจะเงียบมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้พอเงียบอีกก็ไม่มีใครคุย
ก็เงียบไปทั้งคู่เลย
ก็เงียบไปเลยทั้งคู่เลยคนที่อึดอัดเนี่ยคือคุณแม่
เออ
อืม
เออ
เขาก็พยายามเป็นกาวใจแต่ว่าทำยังไงเขาทำจนท้อค่ะคุณลุง
อืม
อืมบนในที่สุดยอมคุยกันด้วยเหตุผลอะไร ในที่สุดยอมคุยกันด้วยเหตุผลอะไร
ตอนนั้นมีรายการมาอาด
อืม
แล้วติดต่อให้ตอนนั้นช่วงนั้นพ่อกำลังชอบตีกอล์ฟค่ะ
อืม
อืม
แล้วเขามาติดต่อบอกว่าอยาก
ไม่ได้ชอบหรอกลูกเขาชอบแคดดี้ลูกเอ้ย หน้าตา
พ่อก็
<laughs>
ดีลูก
อยากเอาเรื่องจริงมาบอกเขาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังผัวตัวเองด้วยระวังด้วย
เออระวัง
ไม่มีกอล์ฟก็เป็นคนดี
โถจะรู้ได้ไง
เออเอา
เนี่ยสร้างความเล้าฉานพ่ออ่ะ
เออ เออ ดูให้ดีดูให้ดี
เออ
ก็มีรายการติดต่อมาอยากให้คุณพ่อไปแบบว่าไร้กอล์ฟโชว์หน่อยแล้วก็อยากให้สอนลูกสาวด้วย
อืม
เอ็มไม่ได้อยากไปเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เวลามันเหมาะเจาะอ่ะเหมือนพรหมลิขิตขีดเขียนมาแล้วว่าเนี่ยต้องคุยกันแล้วล่ะวันเนี้ยวันนั้นเราก็เลยสวมวิญญาณนักแสดงคุยกันค่ะเราก็เลยตามเลยไปเลยค่ะแล้วเราก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเลยค่ะ
อืม อืม นี่คือความเขาเรียกว่าเหมือนกันทั้งคู่ก็คือกลัวเสียฟอร์ม ใช่ไหม
สำหรับหนูหนูกลัวเสียฟอร์มเพราะว่าตอนนั้นหนูวัยรุ่นอยู่
เออกลัวเสีย
ถูกแล้วพ่อเหรอถูก
เออ <laughs> ก็คือเราไม่อยากจะไปคุย
เราก็ไม่อยากคุยด้วย
เราไม่อยากคุยก่อน
ไม่คุยพ่อเว้ย
เออเออ
ใช่ไหม พ่อเว้ยไม่คุย
เออ
หม่ำเว้ย
เออมา <laughs> มาเว้ย
แต่จริงๆแล้วนะอยากคุยกับลูกอยากคุยแต่ว่าไม่จะคุยเรื่องอะไร
รู้ รู้
ถ้าไปคุยก่อนได้ก็หาว่านั่นไงใจอ่อน
เสียฟอร์มมาเสีย
เสียฟอร์มใช่
ก็เสียฟอร์มนั่นแหล
ฟอร์ม
เป็นห่วงหนูใช่ไหมรัก
ะ
แหละ
หนูใช่ไหมเราไม่อยากได้ยินคำนี้ไง
เออ
เราเฮ้ยหม่ำเว้ยพ่อเว้ย
เออเออ
ไม่เอาดีกว่า